ต้องตื่นละต้องตื่นละ นี่คือภาพนะครับ ที่ประชาชนทั้งประเทศไทยได้เห็น เป็นภาพของสวคนหนึ่งชื่อเสียงดัง ที่ในสภากำลังตัดสินเรื่องอนาคตของประเทศชาติอยู่ แต่สวคนนี้ก็ ให้ความสนใจแค่นี้เองครับ จริงๆแล้วเราก็ไม่ควรจะ พูดเกี่ยวกับสวคนนี้ทุกคนนะ คนเดียวนะ เพราะจริงๆแล้วสวทุกคนเนี่ย ที่ไม่ออกมติ ตามความต้องการของระบบประชาธิปไตยเนี่ย พวกเนี้ยถึงตาจะเปิดนะ แต่สมองมันหลับครับ สมองมันหลับ สมองมันอยู่ในความฝัน ของประเทศไทย สมัย50 ปีที่แล้ว ที่คนไทยทุกคนโง่ คนไทยทุกคนต้องเชื่อฟัง คนไทยทุกคน ต้องอยู่นิ่งๆเจียมตัว แล้วก็ให้พวกเขาเนี่ย รวยเอารวยเอา แดกเอาแดกเอา ผมไม่ เป็นห่วงเท่าไหร่นะ เกี่ยวกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นในสภาเมื่อวาน เพราะอย่างที่ผมเคยพูดมาแล้ว ผมเชื่อว่าการเลือกตั้งคราวนี้ แล้วการที่ทำให้คนไทยมากกว่า 25 ล้านคน เจ็บใจเนี่ย มันเป็นการเริ่มของการจบ ของพวก สมองเสื่อม คนพวกนี้ ภรรยาผมนะครับปุ้ยนะ ใช้คำได้ดีมากเมื่อเช้า พี่ทอม สกปรก สกปรกจริงๆ ถูกต้องครับ ปุ้ยเขาใช้คำเดียวเนี่ยเฉียบขาดเลย สกปรก เล่นเกมกันไปเล่นเกมกันมา 6,000 ล้านนะ 6,000 ล้าน ที่เราเสียเงินไปเพื่อเลือกตั้ง ศูนย์ ศูนย์สวเราจ่ายเงินเดือนเป็นเดือนละ ร้อยร้อยล้าน ไม่ได้เป็นผู้รับใช้ประชาชนหรือผู้รับใช้ประชาธิปไตยเลย <coughs> แต่เป็นพวกรับใช้ ไอเดียเก่าๆสมองเก่าๆนายทุนใหม่ๆ <laughs> ไม่เป็นไรพี่น้องชาวไทย อย่างที่ผมพูดเมื่อคืนนะใจเย็นๆนะเขามีสุภาษิตนะ กรุงโรมไม่ได้สร้างภายในวันเดียว ไม่เป็นไรนี่เป็นการเริ่ม แต่ผมก็เชื่อนะ ไม่รู้คนไทยเห็นด้วยกับผมหรือเปล่า ก็มีพวกอำนาจ เก่าเนี่ยแหละพวกนายทุนทั้งหลายพวกทหาร พวกตำรวจ ที่สุดท้ายแล้วก็ไปอ้างการปฏิรูป112แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นห่วงเรื่องนั้นเลย แต่เป็นห่วงเรื่องการที่จะมาปฏิรูปการโกงกินของตัวเอง ตอนนี้ก็คงนั่งสะใจสวนักร้องเลยพวกนักร้องทั้งหลายก็คงสะใจสะใจ เห็นไหม บอกแล้วไม่มีหรอก คนไทยจะลงถนนกันเป็นล้าน เพื่อมากีดกันการแกล้งของพวกเราให้กับพรรคก้าวไกลไม่มีหรอก <laughs> ไอ้พวกคนไทยพวกนี้เหรอ ไม่ออกมาหรอก ก็ดีแต่พูด อยู่ไหนอะคนอะไหนอะ ที่ผมผิดหวังนะ ก็มีนักการเมืองผู้ใหญ่คนหนึ่ง ที่ร่วมอยู่กับฝ่ายก้าวไกลนะ ยังออกมาพูดได้ว่า ไอเด็กอายุ18 19เนี่ย ไม่มาหรอกพวกนี้มันไร้สาระ ใจเย็นๆครับ พวก18 19เนี่ย เดี๋ยวเขาก็20 23 25 26แล้วยิ่งอนาคตเขาตกต่ำงานเขาหาไม่ได้ เดี๋ยวเขาออกมาเองครับ ใจเย็นๆอาจจะไม่วันนี้อาจจะไม่พรุ่งนี้ แต่ถ้าเขาโดนทำซ้ำซากซ้ำซากซ้ำซาก เราพวกคุณไม่ได้บทเรียนสักที ผมเข้าใจครับ ว่าคนไทยเนี่ยเป็นมนุษย์จริงๆแล้วเป็นมนุษย์ ที่มีความอดทนที่สุดแต่ทุกอย่างก็มีจุดครับ ที่ความอดทนมันต้องหายไป การโดนเอาเปรียบ การไม่ยุติธรรม การที่การแบ่งชั้นแบ่ง ความรวยความจน เดี๋ยวมันเห็นกันเองครับ เป็นการเริ่มของการจบครับอย่าไปเสียใจ ก้าวไกลเขาทำได้ดีแล้ว ชื่นชมนะเพื่อไทยนะ ก็ความกึ๋น ของนักการเมืองในเพื่อไทย ความกึ๋นของคุณทักษิณ ที่ก็แสดงเป็นสุภาพบุรุษได้ตลอด จนถึงนาทีสุดท้าย โดยที่ผมก็เชื่อว่าเขาก็คิดว่าเกมเนี่ยมันจะจบอย่างนี้แต่ไม่เป็นไร เขาก็มีสิทธิ์เพราะเขาเป็นพรรคที่มาที่สอง แล้วก็ทำตามหน้าที่ อย่างที่การเมืองควรจะทำ แล้วเมื่อเขาเรียกว่าอะไรส้มหล่นใช่ไหมมาถึงเขาแล้วก็หวังว่าเขาจะบริหารประเทศได้ดี ก้าวไกลต้องกลับไปวิเคราะห์นะแล้วก็ไปพิจารณา ว่าจะเอายังไงดี กับอีก4ปีหรืออีก2ปีหรืออีก3ปี นะครับของยังไม่เสีย ของยังไม่บูด ตั้งสติกันดีๆ นะคุณยังเป็น ความหวังของประเทศไทยอยู่ แล้วผมเชื่อว่าในจิตใจคนไทยหลายคนที่มีความยุติธรรมอยู่ในใจนะ ถึงเขาจะไม่ได้เลือกคุณ หรือเขาอาจจะไม่ชอบคนบางคนในพรรคคุณ แต่ผมยังให้ความหวังกับความยุติธรรมในใจของคนไทยอีกหลายกลุ่ม ที่คิดว่าเหมือนกับที่ปุ้ยพูดเมื่อเช้าเนี่ยสกปรก สกปรก ถึงเวลาแล้วครับ ที่เราต้อง ให้ประเทศชาติเดินต่อ ก็ไม่เป็นไร แต่อย่างที่ผมบอกนะ ที่ก็อด อะไรอะ อด ไม่นึกถึงก็แล้วกันนะ แต่พวกอำนาจเก่าเนี่ยเขาเดาไว้ออกแล้วแล้วก็เดาถูกว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่มี ใครออกมาป้องกันพรรคก้าวไกล14 ล้านเสียง ไม่มีความหมายหรอกนะในสายตาพวกเขา เพราะ14 ล้านเสียงนี้ก็จะอยู่เฉยๆอันนี้เขาสะใจอยู่ครับ ก็ อยากให้ประชาชนรู้ ว่ามันสมองของคนพวกนี้เขาคิดยังไง แล้วเขาก็เดาไม่ผิด อันนี้เป็นการโทษคนไทยหรือไม่ใช่ บางคนเป็นการเหนื่อย การเบื่อหน่ายการแตกแยก แต่สำคัญที่สุดคือ การที่เขาสร้างระบบไม่ให้เรามีกิน ไม่ให้คนไทยมีกินมีหัวไปซุกที่ไหนแล้วต้องหางานทำ อะไรเช้าชามเย็นชามใช่ไหมเนี่ย เช้าชามเย็นชามนะ อันนี้เขาสำเร็จในการที่กดดันคนไทยกดดันหัวคนไทยเนี่ย ซะจนไม่มีกำลังจะออกมาประท้วงนะครับอันนี้ผมเข้าใจงั้นเขาสำเร็จตรงนี้ เขามีกฎหมาย ที่เอาใครเข้าคุกก็ได้ ฝ่ายเขาถูกตลอดฝ่ายเราผิดตลอด งั้นผมไม่โทษคนไทยเลยที่ไม่ออกมาประท้วง เพราะน้ำหนักที่อยู่บนหัวเนี่ยมันหนักซะจน มันดึงออกมันยกออกไม่ได้แล้ว ก็ไม่เป็นไร ไปเรื่อยๆก่อน ความหวัง เป็นสิ่งสุดท้าย สิ่งสุดท้ายที่คนไทยยังต้องมีอยู่ ก็มีความหวังกันเอาไว้